สวัสดีครับคนหัวหงอก Channel พี่น้อง มื้อนี้พอดี เลิกงานมา เจ้ามอไซค์มาให้เบิ่งพี่น้อง ยางหัว สิมาปะยางพี่น้อง อุปกรณ์ในการปะยางครับ มีเหล็กงัดยาง พี่น้องสังเกตเหล็กงัดยางของผมได้ มันจะโค้งบ่หลายนะครับ เหล็กงัดยาง ฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้ สองฝั่ง จะมี ตัวไว้ทางงัดตะคันแบนๆอันนี้เฮ็ดมาจากกัน ประแจแหวนนะครับที่มันเสียแล้ว ก่อนอื่นก็เช็คเบิ่งแหละครับว่ามีหยังอยู่ล้อยางบ่ มันกลางคืนเนาะพี่น้องใส่ไฟ ว่ามีตะปูมีหยังบ่ครับ ถ้าบ่มีก็ คายจุกมันก่อนครับ12ห้อง12อยู่ไหนล่ะ จับเบิ่งจั่งซี้อาการนี่คล้ายๆจุกขาดนะครับแต่ว่าบ่มั่นใจเดี๋ยวลองเบิ่ง คายจุกออกนะครับ คายจุก เป็นไปได้ในหัวไขสอนนะครับ เสียบเข้าไปในนี่นะครับ เห็นไหมครับ เสียบเข้าไป มันจะมีสอนอยู่ข้างในครับ จะมีสอนอยู่ข้างใน นี่คือสอนเอาออกไว้ครับ แล้วก็ เอาด้านนี้นะครับเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปสองข้างครับให้ห่างกันพอประมาณครับ ให้ห่างกันประมาณ4 นิ้วจากนี้มานี่4 นิ้ว คัดไว้เลยครับ คัดไว้นะครับ อันนี้คัดไว้น้ำกันก็ได้ครับ แล้วส่วนหนึ่งสิใส่ไขควงแบนก็ได้สิใส่แบบนี้ก็ได้เด้อครับเด้อ เสียบเข้าไปแล้วงัดขึ้นมา นะครับ งัดขึ้นมางัดตบลงนะครับ เสียบแล้วโค้งลงมาเบิ่งนะครับ โค้งลงมามานี่นะครับ โค้งลงมาครับ โค้งลงมาเนาะ อันไหนก็ได้ครับไม่เขาจะเอาลายแหลมนี่ก็ได้ ลายแหลมนี่ก็ได้ เอาลายแหลมก็ใส่ได้ครับ เมื่อเขาได้แล้วเขาก็ทำการดึงยางมาเบิ่งครับ คอยนะครับเมื่อกี้เขาเบิ่งแล้วว่ามีลวดมีหยัง ล้อขี้ตมไหลครับหน้าฝน กดตัวนี้ลงเลยครับ กดแล้วดึงยางมาเบิ่ง มันมีรอยรั่วรอยหยังบ่ สอนที่เขา ถอดออกครับเสียบขึ้นให้เขา ขึ้นให้เขาครับ ที่เช็ครั่วครับ น้ำใส่กระมังครับ กระมัง จะได้เติมร่วมลงไปครับ ว่ามันหัวใส่ เติมไปนะมันประมาณนี้ครับ จุ่มลงในน้ำนะครับเด้อ จุ่มลงในน้ำครับมันหัวจะเป็นฟองครับ จุ่มไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยครับ ไล่ไปเรื่อยๆ เป็นอย่างที่ซึมที่ ยังบอลเห็นอยู่ครับ ยังบอลเห็นพี่น้อง ปกติซึมน้อยๆก็มีนะครับ อาจจะน้อยๆอาจจะแค่ซึม ตัวข้างนี้หาบางครั้งเราคือบ่เห็น ยังบ่เห็นครับ เห็นรอยรั่วแล้วครับพี่น้องเห็นน้ำผมบ่ มันไหลออกป๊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 อกขึ้นมาอยู่ละจุกันพี่น้อง หรือพี่น้องเห็นบ่ในอ่าง เห็นบ่ครับ อาจจะบ่ถนัด เป็นฟองเป็นฟองขึ้นมาครับ เห็นบ่ อยู่ตรงจุกมันครับมันเป็นฟองเป็นฟองขึ้นมา อาการนี้ ปะบ่ได้เลยครับ เห็นบ่พี่น้องเปลี่ยนยางอย่างเดียว อาการนี้คือเปลี่ยนยางอย่างเดียวครับ เหมือนปะบ่ได้ก็วิธีต่อไปคือเปลี่ยนล่ะครับ เปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนในนี่เราก็ต้องคายนี่ล่ะออกก่อนนะครับถ้าบ่คายนี่มันก็เปลี่ยนบ่ได้นะครับ ขันน็อตเวลาวิธีขันน็อตจะให้ดีนะพยายามตบนะครับตบปึ๊บมันจะได้มีกำลังออกบางคนเนี่ยขันน็อตแบบจะกดจังซี่เลยมันแพ้แห้งเอาของ เทคนิคการขันน็อตว่าก็แล้วแต่ความสามารถหรือว่า ความถนัดของไผมันดอกเด้อครับอันนั้นนะ แต่ว่าคนหัวหงอกก็ถนัดแบบนี้นะครับ เปลี่ยนยางเขาบ่จำเป็นต้องถอดออกหมดเลยก็ได้นะครับ เขาก็ถอดเฉพาะ ล้อแบะๆออกมาครับบิดล้อบิดโชคออกมาแล้วก็ เอายางลอดออกมาก็ได้ครับ อันนี้ก็ไว้ออยไฟครับ นั่นผู้ใดเสียไว้รัดของ แนะนำยางยี่ห้อหนึ่งครับที่ เฮ็ดให้ลูกค้าคนหัวหงอกเฮ็ดให้ลูกค้า ยี่ห้อ ND ใช้แล้วดีครับ สมซื่อ บ่ได้ค่าโฆษณานำเพิ่นหรอกว่าโฆษณาให้เพิ่น เพราะยี่ห้อนี้ใช้แล้วโอเคครับ ยางมันยืดบ่ฉีกบ่ขาดยี่ห้ออื่นก็ดีคือกันล่ะว่าครับแต่ว่า คือ อันนี้ดีในราคาที่ พอฟังนะครับมันก็มีหลายราคาหลายเกรดเนาะพี่น้องเนาะ ผมบอกไปก็สินั่นผมบ่อยากเว้าเรื่องราคาดอก คันเกรดดีมันก็แพงแน่คันเกรดบ่ดีมันก็สิ ถูกแน่ไปซั่นนะครับ อันยี่ห้อนี้ก็อยู่ใน เกรดกลางๆเลยพี่น้องนะเกรดกลางๆที่ พี่น้องรับได้ล่ะก่อนใส่ยางเขาก็สวมหมวกครับ สวมหมวกตัวนึง แหวนรองตัวนึงนะครับ ขันเข้าไปพี่น้อง ล็อกมือล็อกหยังก็ได้พี่น้องหรือเจ้านี้ล็อกนิดนึงก็ได้บ่เป็นหยัง มาที่นี่เขาก็เอาเขาแล้วครับออกมาทางไหนเขาทางนั้นนะครับบิดตัวนี้ออกหน่อยนึง บิดตัวนี้ออกนึงเลย ซุกเข้าไปพี่น้อง ซุกเข้าไปอันนี้จับไปครับ ตบน็อตขึ้นมาก็ได้ครับ น็อตมันเข่ารูแล้ว ขันไว้ครับบัดนี้ น็อต ของฮอนด้าก็เป็นเบอร์14 19ครับจับ เอาพอประมาณนะครับบัดนี้ขันพอประมาณพอตึงมือ เฮ็ดบ่ยากหรอกครับ ปะยางเปลี่ยนยางมันง่ายๆแต่ว่าก็คือว่าล่ะห่างเทื่อคนเฮามันก็ บ่อยากจับ บ่อยากเฮ็ดนะครับ เอาส่ำนั้นพอครับบ่ต้องไป จับเครื่องมือ มาที่นี่ขั้นตอนต่อไปก็เพื่อความ ปลอดภัยของ ยางที่เราใส่ไป เอามือลูบๆเบิ่งนำครับ มือลูบๆเบิ่งนำว่ามีหยังบ่ เพราะว่าใส่เข้าไปมันสิบ่ได้รั่วต่อไปนะครับ ลูบไปนำ ลูบหน้าลูบหลังลูบหลังลูบหน้าโอ้บ่แม่น ลูบยาง ลูบยางครับค้ำไปค้ำมาค้ำมาค้ำไปนั่นแหละครับ แต่ว่าอย่าลูบแห้งนะครับคันมีน้ำแหลมนี่ปักมือเลียดไหลเลยผมเคยโดนหลายเที่ยแล้ว เป็นไปได้ใส่ถุงมือก็ดีครับถ้าใส่ถุงมือ มันบ่คือมือนะครับมือดี คันเอามือเลยมันโอเคนะครับสัมผัสมันดีกว่า ก็เปลี่ยนจริงๆเราก็บ่โดนนะครับแต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเห็นว่านี่คือ วิธีเปลี่ยนวิธีปะนะครับว่าสิเฮ็ดวิธีปะให้เบิ่งแล้วก็เลยบ่ ได้ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปปะให้เบิ่งก็ได้พี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วกัน มันสิยาวโพดนะครับ 2-3 รอบแล้วบ่มีหยังเลยครับ 2-3 รอบ เฮาเฮ็ดให้มันล้อมันลอยๆเลยครับหาแนวไปหนุนไว้ โอเคแล้วครับบ่มีหยังเลยบัดนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ เอาจุกนี่ครับ เข้า ดึงออกมาครับ ดึงออกมานี่ ผู้ใดสิใส่มือยัดเข้าไปหรือสิเอาคีมจับก็ได้เลยครับคีมจับปลายหัวจุก กดก็ได้แต่สำหรับผมสามารถเอาคีมนะครับเอาคีมจับตัวนี้ไม่รู้กล้องเห็นไหม เอาคีมจับแล้วก็ ดันขึ้นเลยครับ นี่น้องสังเกตแล้วนะเนี่ย คีมดันขึ้นทั้งสี่ครับมันก็จะขึ้น ต้องเอานี่มาหมุนไว้หน่อยนึงครับ เพราะว่ามันเข่าแล้วก็มือ ดันขึ้นไปก็ได้ครับขันลงอย่าขันสุดนะครับขันลงครึ่งเดียว ขันลงครึ่งเดียวแล้ววันนี้ เอาเติมลมเข้าไปเล็กน้อยครับ เติมลมเข้าไปหน่อยนึง เนี่ยประมาณเห็นไหมพี่น้อง เติมเข้าไปเพื่อเวลาเขาใส่ยางมันจะได้ใส่ยางง่าย ส่วนข้างหน้านี่ใส่225ขอบ17นะครับการใส่ยางมันจะมีเบอร์ยางบอก แล้วก็มีบอกอยู่ถุงนี่ครับ 2.25 มันบอกเด็กนะครับบอกเบอร์ยาง เด็กกับบ่ถือกับเราบางงวดบางนึงก็ได้ ส่วนไปออกเรียดำน้ำพี่น้อง อ่ะ เนี่ย ใส่เข้าไปพี่น้อง เนี่ยมันจะได้ใส่ง่ายขึ้นครับเนี่ยพอมันเข้าไปจังซี่ เขาก็จัดให้หัวตัวนี้มันตั้งตรงนะครับอย่าให้มันเอียงอย่าให้มันเอียงซ้ายเอียงขวา จัดให้มันตรง พอได้แล้วก็ประมาณนี้ มันเข้าในนั้นดีแล้วก็ เอามือก่อนก็ได้พี่น้องเอามือกดเข้ากดเข้าจักหน่อย กดเข้ากดเข้าไป ถ้ามือมันเข้าได้ก็เอามือเข้าไปก่อนนะพี่น้อง มันก็บ่ยากเลยพี่น้องมันเข้าไปแล้วมันว่าอะไรเนี่ย มือเขาก็กดเข้าไปจังซี่ก็ได้ครับ บ่ต้องออกแห้งหลายก็ได้แต่ว่ายางบางเส้นนี่ ถ้ามันแข็งอยู่มันก็จะใส่แห้งหลายครับอาจจะออกแห้งหลายจักหน่อย ถ้าตัวนี้ก็บ่เท่าใดนะครับเนาะ พอมันเข้าไปแล้วพี่น้อง เขาก็เอาตัวนี้มาซอยพี่น้อง ตัวนี้มาซอยหันเข้าไปทีละหน่อยพี่น้อง หันเข้าไปทีละหน่อยดึงขึ้นดึงลงนะครับ มันก็บ่อันนั่นล่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่เทคนิคไผมันบางคนก็ถนัดทางนั้นบางคนก็ถนัดทางนี้นะครับ เมื่อขันเข้าไปได้หน่อยนึงเราก็นวดจักหน่อยครับ นวดให้มันเข้าขอบ พอนวดอีกแล้ว ไล่ไปอีกแล้วครับ จับบ่ดีพี่น้อง จับบ่ดีเอาสูงๆเลยพี่น้องเห็นๆเลยแบบ โทษด้วยครับที่ขออนุญาตใส่ขาประคองเพราะว่าเดี๋ยวรอมันหมุนจ้ะ ตัวนี้ก็หมุน ปั๊บล็อกเข้าไปพี่น้อง เข้าไป บีบมันเข่าขอบพร้อมครับพี่น้องถ้ามันบ่เข่ากับบีบมันเข่า กดลงครับ พี่น้องเห็นไหม กดลงครับมันก็เข่าแล้วครับ บ่ได้ยากปานใดนะครับแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยนั่นจักหน่อยอาศัย เฮ็ดดู เพราะมันสิเข้าตรงนี้กับมือบีบเข้าไปเลยครับ มือบีบเข้า บีบเข้าไป จัดให้มันขึ้นตรงๆนะครับยาง ตัวนี้มันจะขึ้นตรงบ่ขึ้นตรงนี่ เวลานะเขาปล่อยลมออกจักหน่อย ปล่อยลมออกจักหน่อยแล้วหมุนก็ได้ครับ ยางเสร็จมันก็สิหมุนน้ำเฮา นี่เห็นบ่ ไอ้ตัวนี้มันก็หมุนถ้าท่านขี่รถแล้วอย่าให้ลมยางอ่อนนะครับถ้าลมยางอ่อนไปปุ๊บสังเกตดูพี่น้องถ้าล้อไหล จุกมันก็สิไหลมันก็สิเอียงมันก็สิเฮ็ดให้งัดเลย นะ มันให้มองภาพ ถ้าลมอ่อนปุ๊บมันเอียงมันสิงัดจังซี่ครับ พี่น้องสังเกตได้ถ้าลมยางอ่อนอ่อนขั้นใดขี่รถลมยางอ่อนดูมันจะงัดปั๊บจังซี่มันสิเฮ็ดให้ยางหัวไว้นะพี่น้อง จุกขาดประมาณนี้ครับพอมันเข้าแล้วคายออกพี่น้องอยากให้รู้ว่ามันขึ้นขอบบ่ขึ้นหรอกกดตัวนี้ลงไปพี่น้อง กดตัวนี้ลงไปให้มันได้เนี่ย กดจุกให้มันจำเลยพี่น้อง ถ้ากดจุกจำเนี่ยตรงนี้นวดเข้ากันดีๆแล้วเนี่ย พอมันเด้งขึ้นมาเนี่ยเราก็เติมลมเลยมันจะขึ้นขอบพอดีพี่น้อง ยางมันจะขึ้นขอบเทคนิคของการให้มันขึ้นขอบคือกดจุกตัวนี้ลงก่อนครับ พอมันเข้าได้เนี่ย ถ้าเติมลมเข้าไปแล้วพี่น้องมันจะเบ่งจุกขึ้นมาครับ เห็นบ่พี่น้อง เอาก็เติมพอประมาณครับ <coughs> กาวก็ได้หรือเติมเอา ตาม ล้อหนาเขาบ่อยแข็งแล้วครับ นะเอาจักหน่อยเอา ซ้ำนี่แหละครับ ตัวนี้ก็ขันเข่า ตัวนี้ก็ขันเข่าล็อกไว้นิดนึงครับ ล็อกไว้ ล็อกอย่าล็อกแน่นก็ได้พี่น้อง จุกใส่ ปั๊บ ขอบครับนี่ขอบ ถ้ามันขึ้นขอบมันจะเห็นขอบ เช็คเบิ้งก็ได้ครับเอาหมุนเบิ้งถ้าบ่ขึ้นขอบมันจะ คืองูลอยน้ำนี่ครับถ้ามันบ่ขึ้นขอบถ้ามันขึ้นขอบมันจะหมุนตรงครับ เป็นอันเสร็จแล้วครับ ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสขั้นใดยางหัวเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปปลายางยางหัวให้มื้อนี้ ว่าสิไปบ้านดอกจานอยู่พี่น้องฟ้าว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ